ฟังทางนี้น่าจะ ฝนตกอยู่พี่น้อง ทาง ตำบล บึงเกลือเฮานะครับ โอ้กันถือฝนก็สิบ่เหนียวปะโทบ่ดินเหนียวเหนียวนี่ <laughs> รถดำก็ถือว่าแล่นหลายคันอยู่พี่น้อง สิบคันนะครับ น่าจะแล่นเข้าไปนี่แหละครับบ้านสว่างนี่ ระยะทางก็ประมาณสามกิโลแล้วพี่น้อง อ่ะ เดก้าครับ ร้อยเก้าสิบห้า โอ้คือใส่สีส้มแท้เสียต้อยไหม สภาพกับพ่อใส่พี่น้อง สำหรับเจ้ามักที่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่นแปลงไฟท้ายนะครับ <laughs> แต่ว่าก็แตกเบิดแล้วพี่น้องเป็นทรงกลมนะครับ บ่ได้เป็นเหลี่ยมพี่น้อง เอาพี่ล็อกครับพี่ล็อก อันนี้เป็นรถห่างพี่น้องนะครับ ซีรีส์ห้าร้อย สองสี่ศูนย์นะครับ เชียงคางนี่ก็เป็นอีซูซุ นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์นะครับ แม็กท็อก ของเสียบอยซาว รถแห่บอยซาว เป็นตอนเดียวนะครับ ทำงานหนักพอสมควร <laughs> สำหรับ แมคโครนะครับ รถดำหลายคันนี่ก็ โอ้มือหนึงก็น่าจะได้เป็นร้อยครับร้อยกว่า นะครับ อ่า สบายไงครับสำหรับสายแบกนี่ อืม อ่าตามมาด้วย ผู้บ่าวอ้าย อ่าเมื่อนี้ผู้บ่าวอ้ายขับรถดำนะครับมื่อนี้ อ่า อ่าเสียกล้องนี่บ่มานะครับ อ่าขายบักเห็นขายบักโม่อยู่รอบ้านพี่น้องเสียกล้อง อ่าเพิ่นเป็นเฒ่าแก่บักโม่พร้อมนี่พี่น้องบ่แม่นบักโม่ในเลยครับบักโม่ กินหน่วยเฮานี่ล่ะ เฮ็ด หลายทางนะครับสำหรับ เฒ่าแก่ กิจการก็เฮ็ดไป หลายๆอย่างนะครับ เพิ่นปลูกบักโม่ขายพร้อมพี่น้องสำหรับ เสียกล้อง ห้าสิบไร่นะครับ นะปลูกบักโม่นะพี่น้องนี่ห้าสิบไร่นะครับ พี่น้องสนใจก็ไปเบิ้งไปแวะเอาครับทางบ้านบาโค อยู่หน้าเพิ่นล่ะครับพี่น้อง ทีมงานลิลลี่นะครับ ลิลลี่การเกษตรนะครับนะ จังหวะเพิ่น เฮ็ดธุรกิจ ขายบักโม่พร้อมพี่น้อง หวานหวาน กินกับข้าวเหนียวเฮา เอาไปแล้วครับเสียบอยเศร้า สองหนึ่งศูนย์นะครับแม็กท็อก โชเฟอร์เฮากะ โชเฟอร์เลี้ยวนะครับมื้อนี้จัดให้ทีมงานเฮาครับ ก็ถือว่าพอใส่อยู่พี่น้องสำหรับสภาพของเจ้ามักที่ อาการโหลดกะ บ่มีนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ สี่สิบ มีควนนิดนึงนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ้ง มองเพิ่นเอาดินไปเทพี่น้อง เดี๋ยวตามผู้บ่าวอ้ายไปนะครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ้งหมองเทกันพี่น้อง นะครับ สมอนายักษ์ อิสกิ ห้าสิบเชียแรงมาพี่น้อง อ่าตามมาด้วย ฮิโนเมกาเสียปุง สองหนึ่งศูนย์ครับ อ่ะรอๆเลยครับนี่ กัปตันอเมริกา สายไฟนะครับ อ๋อเพิ่นเอามาเทพี่พี่น้องอ่าบ้านน้ำจันน้อยนะครับน้ำจันน้อยนะครับบ่แม่นบ้านสว่างนะครับพี่น้อง ผมว่าแม่นเพิ่นเอามาเททางสว่างนะครับบ่แม่นอ่าทางน้ำจันน้อยพี่น้อง <laughs> เออ อ่ะตามรอยเด็กก้าครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรงมา อ่ะสายไฟสายไฟด้วยครับเว้ย พี่ล็อก โอ้ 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 อ้าวพอ อืม เอา <laughs> อืม <laughs> อ้าวเที่ยงกันแล้วพี่น้อง นะโชเฟอร์เฮากะ หิวข้าวแล้วนะครับสำหรับโชเฟอร์รถดำก็ได้น่าจะหยุดพักกินข้าวกันซะก่อนพี่น้อง นะครับ สองสี่ศูนย์ครับ สายแบก ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ อ่าโบอินเตอร์ เป็นรถห่างนะครับตัวนี้ รถห่างหรือว่ารถประกอบไทยเฮานี่นะครับ เป็นรถบริษัท บ่แม่นรถห่างเลยพี่น้องรถห่างนะครับ เสียต้อย ครับ โอ้รอรอครับรอรอแม็กท็อก อ่าสองหนึ่งศูนย์ เสียบอยซาว รถแห่บอยซาว อ่านีโน่ยโสธร สุดยอดครับสุดจัด ประหลัดบอก สำหรับเสียบอยซาว เอาสำหรับคลิปนี้ปิดท้ายด้วยเดก้าครับร้อยเก้าห้าแรงมานะครับ ผู้เบาอ้าย รอๆนะครับน้องชมพู่ สายลั่น เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้อำลาพระจากกันเพียงซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเพราะว่าทีมงานโชเฟอร์รถดำเฮาก็หิวข้าว เที่ยงกว่าล่ะนะครับ ลากันซ้ำนี้แหละครับ สวัสดีครับผม
เขาก็ว่า